ครับเพื่อนๆวันนี้นะครับพี่เซฟมาขับ lineman นะครับผม โดยที่พี่เซฟนะครับเข้าทาง สนามบินดอนเมืองนะครับผม เป็นทางด้านหลังนะตรงแยกคปอ.นะครับคือถ้าใครไม่ได้อยู่แถวนี้อาจจะไม่รู้จักเส้นทางนี้นะ แล้วก็ตอนนี้นะครับพี่เซฟได้งานจากดอนเมืองกำลังจะไปแถวสีลมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตลอดเส้นทางจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ในนี้ก็เป็นพื้นที่ของกองทัพอากาศนะครับผมตรงโน้น ก็คือหลังสนามบินดอนเมืองนั่นเอง ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่ก็จะไม่ค่อยกล้าเข้ามาในนี้ครับ เพราะว่าเส้นทางนี้ค่อนข้างที่จะ แปลกๆนิดนึงเพราะในส่วนของราชการนะกองทัพอากาศในนี้ก็มีข้อห้ามนะครับห้ามลงไปถ่ายรูปตรงนี้นะ อันนี้ก็ห้ามไว้นะครับ ก็จำกัดความเร็วอะไรต่างๆต้อง ขับให้ถูกต้องตามกฎเขาด้วยนี่ห้ามถ่ายรูปนะ ตรงนี้นะครับเราก็จะมาตัดที่ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ นี่ซุ้มอลังการยิ่งใหญ่มากนะครับผม ก็จะมาโผล่แถวนี้เลยนี่ แล้วก็เท่าที่สังเกตเห็นรถที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นรถของ Grab นะครับที่จอดรอรับผู้โดยสารครับอันนี้พี่เซฟรู้เพราะว่าพี่เซฟเคยมาลองขับดูแล้ว อันนี้จะเป็นพี่น้อง Grab ทั้งหมดเลยนะครับหรือจะเป็นพี่น้องค่ายอื่นๆนะครับ อย่างแอร์เอเชียนะครับตอนนี้ก็ เริ่มเปิด บริการแอปตัวนี้มาสู้กันกับ Grab แล้วนะ ส่วนของค่ายอื่นๆก็จะมีของโรบินฮูดด้วยก็มีนะของไลน์ก็มี lineman นะ แต่ที่ดังที่สุดน่าจะเป็น Grab อยู่ช่วงนี้ เนี่ยครับเราก็จะมาโผล่วิภาวดีรังสิตงานนี้เราวิ่งไปที่ สีลมนะครับสีลม ไปส่งเอกสารให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับระยะทาง30โลนะครับรายได้เป็นยังไงบ้างแล้วก็เส้นทางนะครับ ป่ะ ช่วงเช้านะครับตอนนี้ก็8โมงกว่านะเกือบ9โมงแล้วแหละ รถก็จะติดนิดนึง ไปกันเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบมาก ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วแหละ ตรงนี้ก็เป็นเส้นที่ตัดออกรัชดานะครับผมตรงนี้ก็เป็นตรงไปก็เป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวละ เดี๋ยว รถก็ติดแน่นๆแบบนี้แหละครับตลอดเส้นทาง แต่ก็อย่างว่าเนาะเราขับมอเตอร์ไซค์มันก็ไปได้เรื่อยๆแหละ เดี๋ยวว่ากัน วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะแต่ฝนอย่าตกเลยครับมันขับยาก แต่เราต้องปัดออกขวานะครับผม เข้าดินแดงกัน ไป ตอนนี้เราก็หลุดเซ็นทรัลลาดพร้าวมาแล้วนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปแยกดินแดง พอหลุดจากตรงนั้นมาพูดถึงก็รถโล่งอยู่นะ ไปได้เรื่อยๆเลยสบายมาก รถก็โล่งเหมือนกันนะครับเนี่ย ตอนนี้เราก็จะถึงอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ น่าจะมี ขบวนเสด็จหรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับตำรวจเยอะมากเลยเมื่อกี้ ก็เป็นธรรมดาครับในใจกลางเมืองหลวงอย่างนี้ก็จะมีขบวนเสด็จมีอะไรต่างๆมากมายนะครับรวมไปถึง การเคลื่อนไหวทางการเมืองเพิ่มเติมด้วยนะครับช่วงนี้
ก็ตอนนี้นะครับส่ง งานเรียบร้อยนะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามพี่เซฟไปกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันขอบคุณครับ